วิญญาณฐิติ 4 ว่าที่ตั้งวิญญาณหรือว่าการรับรู้เนี่ยมีอยู่ 4 อย่างเนี่ยมันมีอาการอย่างไรในการปฏิบัติธรรม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ปฏิบัตินะ ส่วนท่านใดอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีเนี่ย ไปดูในช่องของทางพุทธวจนะนะที่เขา แยกแยะออกมาให้ หลายอย่างหลายแง่หลายมุมมากนะอันนั้นเป็นทางทฤษฎีแต่ว่าส่วนที่ เป็นเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้เอาสิ่งที่ เอาไปปฏิบัติไม่เอาคือเอาสิ่งที่เขาแปลมาหรือว่าเขาเล่ามาเนี่ยไปปฏิบัติ แล้วมันเป็นจริงอย่างไรเนี่ยอย่าเอามาเล่าเนี่ยคือว่าช่องของหลวงพ่อเป็นช่องธรรมะจากการปฏิบัติ ซึ่งที่ได้คุยมาแล้วใน EP ที่ผ่านมาเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาทั้งเดือนเนี่ยเป็นเรื่องของ หัวใจ หัวใจของไอ้